หน้าริ้วรอยหย่อนคล้อย สิวอุดตันต้องศาสตร์แม่มด
หันหลังชนกัน
โอ้ศาสตร์นี้ครับใครไม่เรียนโค้ชเช่บอกเลยว่าพลาดมากๆครับ ตอนนี้มีลูกค้าจองคิวหมอของเราเต็มทุกคนหมดแล้ว โอ้โห เป็นศาสตร์ที่ดีที่สุดครับโค้ชเช่ confirm
เรียน2 วันเป็นยังไงบ้างคะ
เรียน2 วันครับบอกเลยว่าทั้งอบอุ่นและสนุกสนานมากครับ มีเขาเรียกว่าเป็นกันเองที่สุดและไม่มีที่ไหนครับ ที่จับมือคุณทำให้เป็นแบบตัวต่อตัวครับที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ